อ๋อไอ ใน Battle Pass
มันบอกว่า เล่นในโหมด multiplayer อ่ะ
อ๋อมัลติเหรอ
ปลดล็อก ของ Battle Pass ดีกว่าครับ
อืม
ต้องเติมมาดิถ้าเป็นทันพาร์ทอะ
ถูก
ใช่ คุณเล่นในไหนกันเอ่ย
มีคนยิงทางขวา
ไปไปเล่นสักแป๊บไหม
ฮะ
ไป
มีคนเกิดอะตรงนี้
ตรงนี้จะมีคนเกิดตรงนี้อยู่ตรงปั๊มไปดักปั๊มปะล่ะ
ได้ครับ
ก็เติมเกาะ
เป็น เป็นเพื่อนจะหายหรือเปล่า
หืม
หืม
ผมลืมตลอดเลยว่ะ
ว่า
ลืมเติม
คืออะไร
นี่ได้ยินเสียงวะ
ตรงผมไม่เจอนะ
บอทมอง บอทมอง
บอทยิงคนแหละ
ข้างหน้า
มีคนที่สูงนะ เจอละ
ยัง
เฮ้ยมันเจอบอทเอ้ยมันข้ามถนนไปแล้วนะ ตัวเดียวนะ
อันนี้คน คนหรือบอทคน
คนครับคน
คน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 
ก่อแตก
จีน
ดาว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 
ผมอ้อม โอเค
เติร์ดมัน
ไอ้นี่ให้หน่อยได้ปะเดี๋ยวรีดข้อมูลให้
ได้ cover ให้
เชี่ยกระตุก
เจอไหม
หลัง
หลังตัวนึง
ไกลๆเลยอ่ะ
นี่เจอละ
สไนได้ปะ
ได้ได้ได้แต่ผมไม่มีสไน
แต่มุมผมไม่เห็น
กลัวกลัวมันชุบกลัวมันชุบ
วิ่งไปไกลแล้ว
ล่างออกแบบนะอ๋อเจอละ ผมรอ
ผมไม่ได้ไปนะเพราะว่ากลัวอีกคนนึงเดี๋ยวมันชุบ
ดำน้ำ ดาว
ดาวดาวดาว
สวย ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายละตายละตายละผมซ้ำให้
สวย
คนจีนนะ มีอะไรบ้างคุณเพื่อนเอาของไปขายก่อนเลย ส่วนใหญ่คนจีนจะชอบใส่ชุดประเทศจีน
ชุดอะไรวะ
มัน
เอาได้สไนละ
แยกประเทศได้เหรอ
ซิกเนล50
ไม่เอาละ
เฮ้ย เฮ้ยนี่คนคน
เฮ้ย
คน
กี่คน
กระโดดโยงๆเลยสองคนสองคน
ยิงไม่ทันหรอ
อยู่ฝั่งนี้ผมอยู่ฝั่งซ้าย
คนจีนกับดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตรงไหนดาวมาได้ปะ
ดาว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  ซ้ำ
อ้าวตายไปเลย
ไป สวย
สองตัวเหรอ
ยังมี ผมซ้ำเพราะไม่อีกตัวหนึ่งอยู่ประมาณนี้
เจอสองตัว อ๋อมันวิ่งกลับมาไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจเพราะว่าผมโดดลงเมื่อกี้
แต่กระเป๋ายังไม่หายนะแสดงว่า
เอามันออกไปแล้ว
ยังอยู่ กระเป๋าหายยัง ยังนี่
ตรงผมหายหมดแล้วนะ
เพื่อนอยู่แถวนี้แหละ เราไม่ได้ search ก่อน
ผมซ้ำก่อนละระยะมันไกลเกิน
เมื่อกี้มันอยู่กลางถนนของผมอะนะผมก็เลยยิงไว้ก่อน
ผมเห็นสองตัวแหละ
ผมเป็นสองตัวโดดอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยังได้เลยครับเผื่อว่าเพื่อนมันจะไปชุบ
เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงเออมันหายไปแล้วครับศพหายไปแล้วมันออกไปแล้ว
นี่ละ
ของเราทำอะไรต่อ quest เหรอครับ
นั่นน่ะสิ
อืม เว้ยเลยตรงนี้แม่งโล่งสัส
นี่ก็ได้ รถ
ไปเลยในหมู่บ้านนี้บอทเยอะครับ
ๆไป แต่บอทก็ตึงอยู่นะ
อืม บอทตึงเลยในนี้
แต่บอทเกาะบาง บอทชาวบ้านเฉยๆบอทนะ
ไม่แน่ใจวันก่อนผมเจอแต่ ชุดเต็ม
สวย
บอทชาวบ้านที่ถือ RPG
ใช่ ชาวบ้านของจริงเนี่ย เฮ้ยผมเจอกล่องเกาะ ใครอยากได้เกาะบอกนะ
ผมมีอยู่สี่อัน
โอ้ย มีอยู่หกอัน
ผมมีแผ่นเดียวแหละ
อ้าวรถพัง โอ้ บอทมันยิง
เจอ RPG สวนแน่
โอ้
เป็น
โอ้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 
เบอร์ฝากเบอร์สองให้นะครับ
ได้
กำลังไป
รถเจแดด อ้าวอ้าวจะตายนะเบอร์สองอ่ะ
รอดแล้วครับรอดแล้ว
<laughs> แพง
เฮ้ย รู้สึกผมจะเห็นสไน
ไหน
งั้นเดี๋ยวคุณหลบหลบไว้เดี๋ยวผมกับเพื่อนไปตรวจสอบ
นั่นน่ะมันยิงบอทอยู่หรือเปล่า
ไกลๆเหมือนเห็นแวบๆเมื่อกี้ใช่ป่าวะ ต้องไปดูย้อนหลังอ่ะ
เอ้ยบอตี้ บอตี้หายมีคนเก็บไปละ มีใครเก็บเพื่อนเก็บไหมไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ ภารกิจหาย
แข็งว่ะ
โอ้มาไม่หยุดเลย โอ้โห
อ้าว นอน
ใส่มาจากไหนวะ ยิงจังเลยเนี่ย
เอ้า
มีชุบอยู่ครับมีชุบอยู่
ไม่น่าเลยไปตลาดแล้วกัน market
มาเก็ตมาเก็ต มีเกราะเหลือบ่ เพื่อนมีกล่องใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
มาตรงผมเลย
ก็ อือ
ทิ้งนะครับทิ้งเลย ครับ
ระเบิดไปกิน อืมไม่โดน
เนี่ยผมเห็นเหมือนสไนฝั่งนี้ป่ะไม่แน่ใจ
ระเบิดไปกิน อืม จนหมดแล้ว
เอ้าโอ้ย โอ้โหข้างหลัง จะน็อกอีกแล้วโอ้ย
ตอนไหนเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า โดนยิง
บอส
บอดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมเชื่อให้
แล็ปท็อป
มัน
เหลือตัวเดียว ครับ
อ๋อ
กำลังมานะตัวหนึ่ง
บ้าว่ะ ไปมันไปมันผมมีคอยอยู่
ไหนอยู่ไหน
เพราะว่าร้านค้าเหอะครับ ก่อนที่เราจะปวดตัวไปมากกว่านี้
เอ้ยเจอคนเจอคนเจอคน
ไหน
เฮ้ยคนข้างหน้าข้างหน้า หน้าผมหน้าผม หน้ารถยนต์
อ๋อโอเค
สองคน
เกาะดาว
ครับ
เกาะแตก
ดาวสองดาวสอง
สวย ซ้ำตัวหนึ่งเหลือไว้ตัวหนึ่งเอาไว้รีด
ลองมาลุกนะ
เฮ้ยเพื่อนมัน เออ ลำโพ
เคลียร์แป๊บนึงแป๊บนึง
อีกตัวนะมีอีกตัวนะ มันชุบกันเมื่อกี้
ตัวดำอ่ะชุดดำอ่ะ
เพื่อนแตะหน่อยเพื่อนแตะหน่อย โอเค
มันมีอีกตัวหนึ่งตัวชุดดำไม่ใช่เหรอ
ใช่
ในบ้านในบ้านในบ้านบันไดบันได ตัวเดียวครับเหลือตัวสุดท้ายละบันได
ก่อแตกก่อแต กก็แตกก็แตก นะ
ซ้ำตาย
โดนแล้วโดนแล้วขึ้นไปเลี้ยวซ้าย
สวย ท้ายแล้วครับถูกแล้ว
อืม
อ่า อุ้ยตกใจ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเวกตัสมาพอดีเลย
เฮ้ยเวกตัสผม
เอาเพื่อนเหรอขอโทษ
แบกมา
จะรูดกันเองซะแล้ว
เออ เก็บ dog tag ไป
บอกข้างล่างหายว่ะ
อ่าฮะ อ้าวกระเป๋าหายหมดแล้ว
มันออกมาละ
ปัดโธ่ ซื้อของมาแล้วกัน
ใช่
น่าจะมาร้านค้านี่แหละเหมือนกัน
เฮ้ยเอ้ย
มาทุกครับเสร็จแล้วดิ
เราต้องเอาออกไปใช่ไหมเอาขายได้ไหมของอ่ะ
ตามใจครับขายก็ได้
มันจะลด cooldown ไหมถ้าขายอ่ะ
อ่าถ้าถือตังไป เยอะมันก็จะลด cooldown เยอะครับ
อ๋อ
ถือเงินออกเยอะนะ
คืออะไรนะ
ถ้าเราถือเงินออกจากเกมเยอะอะลด cooldown โหลดเอาปืนก็จะเยอะตามครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมทำโปรก็ได้ยืนเอ้ยโยนปืนทิ้งกันเป็นว่าเล่นเลยอะ ไปไหนต่อเราอ่ะ มีคนขับรถมาให้คันหนึ่ง ต่อดีไปนี่ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไป
ไปเสาสัญญาณเรา
เดี๋ยวเราไปหาเปิดตู้เซฟกัน ตู้เซฟฝั่งนี้ ก็เลยเลยเพื่อน ทางตัน มีคนอยู่นะ
อืม
บอดสาดกันเทียบเลย
อืมอืม เหมือนข้างๆเนี่ย
ใช่เมืองเราเนี่ย
โลหานออยล์
เดี๋ยวเปิดเสาดูก็รู้ตรงเนี้ย
เสายังไม่มีใครเปิดนะ
ลองเปิดดูก่อนครับ โอ้โหเฮียบอททั้งนั้น
บอท
ไปฟาร์มตังก่อนเดี๋ยวเราซื้อ UAV ไว้ออก จะมาเอา quest นี่นะ ผมมา
โอ้โห ป่าเอ้ยเมื่อกี้ไม่อยู่
เฮ้ย
เอาเรื่องนะ เพราะบอทมันโดนบัฟมาครับ
ดีแล้วครับไม่น่าเบื่อ
ลำบากเราอะดิ
มันก็ easy ไปเกมมันง่ายอ่ะ
โอเค
ไม่มีเกาะสามบ้างเลยเหรอ
เออเราฆ่าไปสามตี้ มีแต่ตัวเปล่าทั้งนั้นเลย เจอไหมมันจะเป็นแล็ปท็อปอะครับ
ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
น่าจะอยู่ชั้นบน
ผมเก็บ quest แล้วนะ
มีฮอตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปเอาฮอเดี๋ยวนะ เสาอยู่ไหนวะเสาเฟสอยู่ไหนวะ หึทำไมมันยังไม่ขึ้นอ่ะ บั๊กเหรอ ไม่น่า
อยู่ข้างในบ้านในชั้นสองมั้งเพราะว่าผมอยู่บนหลังคาไม่เจอ
อะ
อืม
อยู่ใกล้
เอ้ย
ดี
ใครกดอ่ะ
ฮะ
มีคนกดเสาอ่ะ
เรากด
ไม่ใช่ไม่ใช่มันกดใหม่
ไม่ถ้าเป็นวงอะแสดงว่าเสาเรา
เนี่ยเพิ่งหมดเวลาสอนเรา
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ได้ยินเรดิโอแท็กมา
จะเอ๋หนุ่ม
เอื้อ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 ยิงตามตูดเป็นแถวเลย อืออือ
ไปหมด
อือหือจะล่วงไหมเนี่ย
อุ๊ย บอดบางบอดบาง
โอเคเคลียร์
หมดแล้ว
เก็บเกาะกับปืนก่อน ตังตังตัง
UAV นี่
ไป ไปไหนต่อเราอะ
ผมออกจากนี่ได้ไหมถ้าออกมันจะเป็นอะไรไหม
จากไหนครับ
จากเสาเนี่ยมันจะอัปโหลดต่อไหม
มีเพื่อนอยู่ตรงเสาอยู่ครับไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวัสดีเรา
เราไป
ลุย
เหลืออีก8 นาที
รีคิวไหม
ได้หมดครับเราอยู่ในดันนี้ประมาณ18 นาทีแล้ว
ผมก็เอารถก่อนนะ
เรามีตังค์ซื้อ UAV แล้วไม่ใช่เหรอ
มันมีทางออกตรงเนี้ย
เพื่อนซื้อ UAV ยังอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เราเดี๋ยวเราเก็บรีคิวแล้วออกก็ได้
โอเคได้ ทางซ้ายอยู่ไหนวะ นี่ ที่จริงเราโดดร่มแล้วก็ออกก็ได้นะ
โดดจากไหนอะ
โดดจากเสาไปถึงนั่นน่ะ
หรอได้ได้เดี๋ยวผมลองเทสให้ดู
อ่า ระวังนะเพราะมันมีรถ
เราจะได้ภารกิจด้วย
อืมไม่งเป็นแอร์ไตว่ะ ไม่ได้ไขไม่มีละ
ผมโดดร่มนะเพื่อนไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวผมจะไปเก็บภารกิจ รีคิวก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเผื่อว่า
เหลือตั้ง7 นาที
เดี๋ยวขึ้นเสาไปแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยคุณ อ๋อไม่ใช่บอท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 
เอ้ยฮอบอท ไปไหมผมตามไปสักครู่อ๋อตรงผมเลยนี่หว่า
อุ้ย
รีคิวนะ เดี๋ยวเพิ่งเข้านะ ต้องเข้าพร้อมกันเพราะมันมีเวลาอยู่
อืม
ได้แล้ว
ถ้าทำไม่ผ่าน เอา
เลคิวข้างในเหรอ โอ้แจ่มเลย
โดดร่มไปเจอกันตรงนั้น
ผมลืมดูเลยอ่ะนึกว่า Rescue อยู่ไอ้ที่เพื่อนไปเมื่อกี้ผมก็เลยโดดไป
เกาะหนาซะด้วย
โอ้ย ตรงนี้เลย
ต้นนะ
ยิงจากข้างนอกก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวเราเคลียร์ตัว
มัน
ยิงจาก
ข้างนอก
เห็นปะ
ข้างนอกก่อนมองเห็นมองเห็น
เดี๋ยวเราเคลียร์จากชั้นบนครับเพราะว่าตัวประกันส่วนใหญ่อยู่ชั้นบน
โอ้ข้างล่างมันไม่มีหน้าต่างแต่ชั้นบนมีเมื่อกี้ ได้ไปตัวหนึ่ง โอ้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 ไม่คุณ
เพื่อนเกิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับมันมีคนเปิด
ไม่มี
ข้างล่างเยอะนะ
เจอไหม
มาเจอละ ฝาก cover ครับผมเจออันนี้ละ โอเค
อ่ะ ผมแบกไว้เอง
ทางออกใกล้
เฮ้ยโอ้โห
ๆในเฮ้ย มีก่อนไหมเติมก่อนก่อนเติมก่อนก่อนเดี๋ยวบอทยิงล้มนะ
ไม่มีเกาะ
อ่ะตรงผมมี
ไหน
เติมก่อนไปก่อน
อ้าว
โอเคขึ้นรถใช่ปะ
เออมีรถเออมีรถอยู่ เฮ้ยไม่ไหนตรงนี้
ขึ้นรถไม่ได้
ได้ครับกระโดด
ขึ้นไปยืนบนหลังคาขึ้นไปยืนบนหลังคา
หน้ารถ
โดดจากข้างหน้ารถอ่ะ
เอาได้ โอ้โหแจ่มเลย
ลืมกดโมเมนตัมไปเลยครับเกมนี้
ลืมไปเลยล่ะ
โอ้ย มาให้อีกทีได้ไหมทางออก
ขวาเพื่อนขวา
เนี่ยตรงขวา
ขวาเพื่อนขวาไม่ใช่ทางออกไปส่งวิทยุ
อ๋อ พอมายัง
มา
มาแล้ว ขึ้น
ขึ้นจาก
ขึ้นจากซ้ายอีก
มาโยนเลย
อ่า
สวัสดิภาพ
โอ้โห เอาใต้ท้องเครื่องบินมาดิ
โอ้ย my god รอดเฉย
ได้ภารกิจด้วย